โอ้พาผู้สาวมาตกปลาเขาตัว ได้ไหมเนาะ มาปิกนิกตั้งแคมป์ มาเกาหลีมาทะเลครับ ปั่นจักรยานมาทะเล 30 กิโล ว้าว เพราะมันเป็นเหมือนชายหาดแบบ เป็นหอยเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบทะเลแบบลงเล่น ว้าวชายหาดอะไรเนี่ย คุงนัก อะไรไม่รู้อ่านยากจัง สามารถตกปลาหาหอยก็ได้ครับอยู่นี่ เราหาหอยกันไหมพี่ไปทำกินตอนเย็นอะ
เอาเหรอ
<laughs> เขาก็เดินเก็บเอาอยู่นะ
ข้างล่าง
ทะเลอะไรไม่รู้ โอ้ตรงนั้นไอ้ ตรงวิวตรงเขานั้นสวยดีอะพี่ ซอกหินอะ แต่เขาเห็นจนชินแล้วเนาะเป็นเขาแบบนี้ ดูนกเต็มเลยมาหากินหอยกินปลา สามารถเก็บได้โดนนคนลงเก็บอะ ตกปลาหาหอยกันครับ ไม่รู้ได้หรือเปล่ายังไม่เห็นใครโชว์ปลาสักคนเลย ผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ วันหยุดไม่รู้จะไปไหนครับ เพราะว่าหยุดยาวชูช็อก ที่นี่แบบห้างก็ปิดหมดครับ เปิดแต่พวกร้านมินิมาร์ทอะไรเงี้ย อ๋อฝั่งนี้เป็นเหมือนตลาดอะ รถเยอะมากคนมาเที่ยว เป็นแบบฟู้ดทรัคอะเป็นรถมาจอดนะครับ เพราะน่าจะตั้งขายถาวรเลยนะ ว้าว
네.
น่ากินมากครับ ราคาก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ครับ ของกินเพียบเป็นรถแบบนี้กันหมดเลย10,000 วอน 10,000 วอนก็ประมาณ260 270กว่าบาท เนี่ยราคา5,000 วอนครับ5,000 วอนก็น่าจะ100กว่าบาท แต่ถ้าเทียบกับค่าแรงอยู่นี่แล้วก็ทำงานประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้วนะครับ ก็ <laughs> เนี่ย โอ้แถมมาเยอะมากเลยครับ แล้วป้าแกก็จะ ทอด อุ่นๆให้ครับ ใส่ถุงให้ด้วยครับ5,000 วอน อ๋อตรงนี้เป็นท่าเรือครับ ตกปลาได้ด้วย